ประกันชีวิตคือสิ่งจำเป็นที่คุณไม่สามารถซื้อในเวลาที่ต้องการใช้มันได้ สวัสดีครับ ผมโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์ครับ จากสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับที่เรื่องของการเจ็บป่วยแล้วก็เรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนเรามากๆเลยนะครับและในทุกๆ ครั้งที่เจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่ผลกระทบทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบทางการเงินอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายในการจัดการภาระต่างๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมคนเราถึงต้องทำประกัน ทีนี้ประกันคืออะไร ประกันก็คือการจัดการความเสี่ยงรูปแบบหนึ่ง โดยการโอนความเสี่ยงไปให้กับบริษัทประกัน ให้เป็นผู้รับภาระในการคุ้มครองดูแลค่าใช้จ่าย รวมไปถึงผลตอบแทนต่างๆ แทนเรา ในกรณีที่เกิดสภาวะปัญหาขึ้นมาแบบฉุกเฉินกระทันหันแบบที่ไม่คาดคิดนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเรื่องต่างๆเนี่ยที่เป็นเรื่องร้ายๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเมื่อไหร่อย่างไร ทีนี้ในส่วนของประกันชีวิตล่ะ ประกันชีวิตคืออะไร ประกันชีวิตก็คือสัญญาที่เราทำกับบริษัทประกันชีวิตนะครับว่าจะทำการคุ้มครองแล้วก็ดูแลเราในกรณีที่เกิดภาวะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียชีวิต รวมไปถึงเรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องของการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจจะเป็นส่วนเสริมนะครับ แล้วก็ดูแลจัดการให้เราภายในระยะเวลาที่ทำการตกลงกันไว้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเกิดเรื่องโชคร้ายขึ้นกับชีวิตก็จะมีคนคอยดูแลเรานั่นเองครับ อย่างไรก็ดีครับ ด้วยสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงไป คนมีความต้องการที่ซับซ้อนมากขึ้น ทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับ เราก็เลยต้องการแบบประกันที่ยืดหยุ่น แล้วก็ตอบโจทย์ของเราได้มากขึ้น นั่นจึงเป็นที่มาของ AIA Unit Link ประกันชีวิตรูปแบบใหม่นะครับที่มีนวัตกรรมตอบโจทย์ ทั้งคนที่ต้องการในเรื่องของความคุ้มครอง แล้วก็โอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นครับ แล้วประกัน AIA Unit Link คืออะไร มันก็คือประกันที่เราแบ่งเบี้ยส่วนหนึ่งนำไปลงทุนเพื่อสร้างโอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับ หรือเราจะเรียกว่าเป็นประกันควบการลงทุนก็ได้ ซึ่งตรงนี้เรายังได้รับความคุ้มครองเหมือนประกันเลยครับ และยังสามารถซื้อส่วนของสุขภาพและอุบัติเหตุเพิ่มเติมเพื่อให้ได้รับความคุ้มครองที่สูงขึ้น ตัวทรัพย์สินเพื่อการลงทุนก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นได้ตามช่วงอายุเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรายังอายุน้อยเป็นวัยทำงานนะครับ เราก็อยากได้ความคุ้มครองเยอะๆ เผื่อว่าจากไปก่อนวัยอันควรแล้วกระทบกับคนข้างหลังแบบนี้ เราก็อาจจะเน้นไปที่ความคุ้มครองก็ได้ แต่บางคนอาจจะเกษียณไปแล้วพอเกษียณแล้วก็ไม่ห่วงใครแล้วนะครับห่วงสุขภาพของตัวเองเป็นหลักแบบนี้ ก็อาจจะจัดสรรไปเรื่องของสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพมากขึ้น แบบนี้ก็เป็นไปได้ก็ถือว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ Unit Link ของ AIA ก็คือการซื้อประกันนะครับ ไม่ใช่เป็นการซื้อกองทุนรวมนะครับ แต่เป็นการซื้อประกันเพื่อได้รับความคุ้มครอง แล้วก็มีโอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นจากการลงทุนระยะยาวเป็นส่วนเสริม สรุปข้อดีของ AIA Unit Link นะครับ 1. มีโอกาสได้รับผลตอบแทนมากกว่าประกันชีวิตทั่วๆไปจากการลงทุน 2. ครับ คุณสามารถเพิ่มและลดทุนประกันชีวิตได้ 3. มีการลงทุนให้เลือกและคุณสามารถเลือกการลงทุนได้เองเลย 4. ครับ มีบริการพอร์ตการลงทุนที่แนะนำ 5. คุณสามารถซื้อสัญญาแนบเพิ่มเติมเพื่อคุ้มครองค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ เช่น AIA Health Happy และพิเศษสามารถแนบสัญญาเพิ่มเติมที่เข้าร่วมโครงการ AIA Vitality หรือ AIA Vitality Plus เพื่อรับส่วนลดเบี้ยประกันและสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัล Active Reward จาก True Money Wallet Top Supermarket Major Cineplex Boots และ GrabFood ส่วนลดค่าสมาชิกฟิตเนสและเงินคืนตามสถานะ AIA Vitality สูงสุดถึง 50%ส่วนลดนาฬิกาสุขภาพสูงสุด 30%ส่วนลดโรงแรมที่พักสูงสุด 25%ส่วนลดเบี้ยประกันสูงสุด 25%ส่วนลดเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาสูงสุด 25%ส่วนลดอาหารเพื่อสุขภาพ 15%เงินคืนจากการตรวจสุขภาพสูงสุด 1,200 บาท ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ aia.co.th/vitality หรือโทร 1581 หรือติดต่อตัวแทนประกันของ AIA อย่าลืมนะครับ ความเสี่ยงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของการสูญเสียชีวิตนั้น เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นการจัดการความเสี่ยงโดยการทำประกันชีวิตไว้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก และถ้าคุณอยากได้ประกันที่มีความยืดหยุ่นสูง ทั้งในเรื่องของความคุ้มครอง แล้วก็โอกาสในการสร้างผลตอบแทน ก็อย่าลืม AIA Unit Link ครับ